ยาว ขอบคุณนักเรียนครับให้ลำลำเรื่อยๆเลยนักเรียนหวดที่มาดีให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับให้ครอบครัวอบอุ่นให้สำเร็จสมปรารถนาเท่ากระเท่าซ้ำนี้อาจารย์บ้านหอดดานอยากแก่เด้อให้อยุซ้ำนี้เด้อ อาก้าวยาวไปเลย
เมื่อยล่ะบ่ สิบห้าปีนึงคือสิเมื่อยเร็วแท้ คือว่าอายุสิบห้าปีนึง
เอาโยกเลยเอาโยก ขอบคุณครับนักเรียน ขอตามอาจารย์
นี่หอดท่าแห่งตาขา ตาตากีบกีบแนวเรือ
สาวนักเรียนสาวนักเรียนไม่แต่คนเก่งๆสาวนักเรียนแต่คนเก่งๆแต่คนแอวหวานๆ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนพระเอกหมอลำเด้เนาะ
แห่งวงลำเพลินค่ะ พญาเพทัว อันนี้
เมืองนองบุษยากรก็เจ๊งขนาด
ขอคุณแม่พัชรี
หรือยายจุ้ย
พักก่อนนะครับคุณแม่ขอเชิญคุณแม่ คำเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวจะมาได้
ยายนางหันหน้ามายิ้มหน่อย
อ่าขอเสียงปรบมือไปข้างห่น้านะครับ
หันหน้ามายิ้มแหน
ขอเสียงปรบมือให้กับผอ.บุษยาได้ลำเพิ่มเรื่องหน่อย อ่ะโยกโยก
ตามาส่ง ซาเล้ง
ไผว่าเมืองอีสานเศร้าอย่าจงแขนเข้ามาเบิ่งเสียงหมอลำดังก้องโจนเสียงแค้นดังเจ้าเจ้าเสียงขี้บอดดังจื้อเจื้อนมันที่สวยเบิ่งจังเลย
เสียงปรบมือให้กับคุณพ่อผอทีมงานผู้บริหารทุกท่านครับ เสียงปรบมือให้กับท่านรองและทีมงานคุณหมอของเรา อ้าวเจ้าก้าวไปเลยครับ บัดนี้ส มควรแล้วควรแล้วเสียงลำเจ้านับเด้อจันแล้วก็ตามสาวใส่ก่อนก่อนแล้วก็ตามยาวๆไปเลยบ่ต้องหัวซาไผซาไผเป่าไผเลยเจ้าโดเรมีซอนฟาซอนฟาลามีซอนสองโดเป็นหลักเด้อนักเด้อนักเด้อเป็นหลักเด้อจะมาลูกสู่ลูกสู่คนดี ซาจะได้เงินทุกเดือนเป็นจังหวะอย่าให้คนละเหงานอนเหงานอนมวนจนลืมแขนบทละแสดงมันดีมันดีลีลาเข้ามายับเข้ามากันแม่เป็นหยังเสือยา
ชะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาวแมวสาวแม่ไม้แม่ห้างถามว่า
เอ้า มา
หมอลำผู้ชายมีเมียไปซื้อว่าจังได
อ่าคุณพ่อเขาถามมา นักเรียนเขาถามมาว่าหมอลำไฟไส้ด็อกเตอร์พนุศักดิ์เที่ยงเดชแฟนลำเพลินอ่าลูกเมียมีเราไป ยังบ่มีเลยพี่น้องยังบ่ทันได้มีเด้ออ่าแต่ว่าแฟนเพลงแฟนคลับหลายหลายนะครับเนาะอ้าวไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจากนักดนตรีด้วยนะคะ บอกมีงานเรื่องใดที่บริการเนาะพี่น้องเนาะจากกันเมื่อนี้เพื่อเจอกันใน
สวย
เอาโว้ก่อนสุดท้าย